สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้มีอะไรสวยๆงามๆมาให้ดูครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีลูกค้านะครับนำรถเข้ามาติดตั้งเบรก Nexca นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดหน้า 6 pot นะครับ จานข้างหน้าเป็น 355 นะครับผม ส่วนตัวด้านหลังจะเป็น 4 pot นะครับขนาดจาน 345มิลลิเมตรนะครับผมพร้อมกับเบรกมือสลิงนะครับตัวนี้แปลงนะครับติดตั้งในของ D-Max นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับคันนี้สุดจัดตลาดบอกสุดประเทศอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเซตนี้นะครับจะติดตั้งไปใน D-Max รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวไปชมนะครับว่าออกมาแล้ว on feed ออกมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวไปชมที่ on feed ทีนึง
All right, all right, all right, fire 'em up! We go live in 5. It's time for ignition and straight up automobile pimping. Drop. Too fast. Drop. Too furious. I'm too fast for y'all.